เคยไหม งานท่วมหัวเครียดจนอยากจะบ้า ผมเองก็เคยเป็นครับ วันนั้นผมนั่งจมกองเอกสาร ถอนหายใจเฮือกใหญ่ พี่ที่ทำงานเดินมาตบบ่าเบาๆ แล้วถามว่า เป็นอะไรน้อง ทำหน้าเหมือนโลกจะแตก ผมเลยระบายให้ฟัง พี่เขาก็ยิ้มแล้วบอกว่า ลองเอาธรรมะมาช่วยสิ ผมก็งง อะไรของพี่วะเนี่ย พี่เขาเลยแนะนำให้ผมลองสติง่ายๆ แค่หายใจเข้าลึกๆ รู้ตัวว่ากำลังหายใจออก เท่านี้เอง เชื่อไหมครับ แค่หยุดคิดเรื่องเครียด แล้วโฟกัสแค่ลมหายใจ ชีวิตผมก็ดีขึ้นเยอะเลย งานก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่ใจผมมันสงบขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จริงๆ แล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ แต่มันคือการมีสติ รู้ตัวในทุกขณะจิต ปัญหาเดิมๆ อาจจะยังอยู่ แต่ใจเราเปลี่ยนไป มองปัญหาด้วยมุมมองใหม่ๆ แก้ไขมันได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ลองดูนะครับ ธรรมะอาจจะเป็นทางออกที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนได้